สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมมาวันนี้เหมือนเดิมเกมแรกขอเมกาโลดอนเปิดหัวไปหนึ่งเม็ด ตามด้วยอีกหนึ่งไม่เจอไม่โดน อ้าวตัวเป็นสีทองเอ้ย โอ้ยเหี้ยจะแตกแล้วนะกูต้องเอาแม่งเลยกลัวเพื่อนรัดจังเลยกลัวเพื่อนรัดจังเลยหัวเต็มๆนะครับผมเป็นไงเก็บสามแล้วมาโคตรเฟี้ยวครับ เลือดไม่ลดด้วยนะประเด็นเนอะแต่กูจุกเอาเลือดทำไมเอาไปก่อนละกันไอสัตว์จุกหลบ โอ้ไม่หัว ชิบหาย โอ้ยไอบอสวย อ้าวเคลลี่แคลรี่ โอ้ย สกากดแม่งเลยจุกหลบก่อน เอาโอ้ย โอ้ไอ้สัสน่าจะได้คิวสักตัวหนึ่งแล้วเมื่อตะกี้ ไอ้เหี้ยกูรีบไปหน่อยทุกคนขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ แม่งเอ้ยไม่น่ารีบเลยทุกคนลกจัดเอ้า อ้าวเปิดแม่งสะขอบเข้าหัวเลยทุกคนโคตรโหดอ้าว โหดเกือบตาย งัดหัวอ่าสุดยอดครับนะสุดท้ายไม่เข้าหัวเลยที่กูแม่งโคตรคมทุกคน <laughs> ทุกคนอาจจะร้อนความโหดในของพี่แล้วทุกคนอย่าอิสระในตัวพี่เลยเพราะพี่มันโหดเกิน <laughs> ไม่มีใครเอากูลงได้หรอกในยุคนี้ นอกจากสายไฮไลท์กูโคตรขี้เกียจเลยสายไฮไลท์ เปิดหัวไปฮ่าฮ่าอ้าวอีกตัว งัดจังหวะแรกแม่งว่าจังหวะสองไม่ว่าหรอกนะครับเล็งดีๆก่อนอ่า โอ้แม่งโดน ตายไปไอสัตว์แม่งเม็ดแรกแม่งโดนกำแพงเว้ยโดน โดน โดนเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้พูดไม่ออกเลย โดนหน้าต่างไอสัตว์เมื่อกี้โดนจีเลยเหี้ยพูดไม่ออกเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ สองควงแม่งสองกระบอกเลยเหี้ย ก่อนจะไปเก็บเกาะไปก่อนแล้วกัน โอ้โหแม่งเอาแม่งแม่งรุมเพื่อนผมว่าเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เพื่อนรอใจเย็นนะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไป ตายโอ้ยโอ้ไม่ตาย เหลือเสื้อครับทุกคนเอ้าเอ้าแครี่เอ้าพันยาเปล่า ตายหนึ่งหัวเน้นๆอ่ะอุ้ยแม่งแม่งโคตรคมมาจุกมาจังหวะนี้ ใจเย็นขอพันยาแป๊บผมไม่รีบนะผมไม่รีบนะผมใจเย็นนะครับผมผมเล่นใจเย็นแล้วตอนนี้เอ้ย ไอสัตว์กูน่าจะรีบอ่ะเมื่อตะกี้แม่งเอ้ย ยิงกูตายเลย ก็จะไปขอเอาเกาะแป๊บหนึ่งรึบนี่เกาะสามแล้ว ชอบใช่ไหมบ้านเขียวอ่ะเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวกูจะทำให้ที่ของที่ซอบของมึงกลายเป็นที่มึงไม่อยากจะเข้ามาตอนนี้มึงอยากไปอยู่ที่อื่นเลยเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ยเอา เอาเอาจังหวะนี้ โอ้กูยิงเหี้ยอะไรไป กูยิงดักหน้าแม่งไม่เจอใครเลยโอ้ยชิบหายละเยอะเกินหน้าหลังเลยทุกคนโอ้ยแม่งเกิดมาใหม่อีกโอ้ จุกหลบไอ้วอสวยไอ้วออะไรวะโอ้ชิบหายละแครี่ ตายไปไอสัตว์อู้ชิบหาย ไอ้วอเฮ้ยไอ้วอโอ้ยเหี้ยจังหวะไม่ได้ว่ะทุกคนขอโทษนะครับ แม่งเอ้ยสองวางกับ เอ็ม บี สี่ศูนย์เอ้ย เอ็ม บี เอ้ยปืนไหนวะ ยู เอ็ม พี ไอ้สัส พวกมึงไปกองอยู่ตรงนั้นเหรอวะเดี๋ยวมึงโดนกูแน่มึงโดนกูเหลี่ยม แน่ จังหวะนี้ก็งัดหัวโซไปหนึ่ง step ดิครับให้น้องๆอึ้งในความโหดของพี่จุกเอายาเลยแม่แม่งไม่ให้พวกแม่งได้เอ้ยสีทองมาละไก่ ไอสัตว์ถ้าแม่งไม่เป็นสีทองตั้งแต่แบบเริ่มเกมนะไอ้เหี้ยกูเปิดไปตั้งนานแล้วไอสัตว์ไม่อยากเปิดเพราะเสียกระสุนเสียจังหวะเนาะสัว ขออ่าอะไรวะ เอ็ม พี สี่สิบแล้วกันไม่ได้เล่นนาน สีแดงอะครับเลือดนรก หมกไหมเหี้ยแม่งโคตรเร็วอะครับอ่าไม่โผล่มาไม่วัดเปล่าพันยาเปล่าเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ มึงจะไม่วัดหรอวะเดี๋ยวกูเข้าไปเอง ซาพาไรแครี่เอ้ยไอวอสวย โอ้ยเหี้ยกูไม่ลากหัวเลยเน้นเน้นตัวอย่างเดียวทุกคนโทษทีโทษทีไม่ได้จับนานโทษทีนะครับ แม่งเน้นตัวชิบหายเลยเหี้ยอัดตัวก็โคตรแรงอะครับ ตัวแตกเลยละมั้ง อ้าวข้างหลังได้ยินเสียงตีน เออเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาไอ้วอไอ้สัตว์ไอ้วอก็บอกจุกจุกลบจุกนี่ทันไอ้เหี้ยมึงมา ดันมาไหม กูก็จุกไปก่อนจุกกระโดดปาดหัวไป กูชิแม่งชิบหายละแม่งเจอผมแน่ carry ไอสัตว์ตัวข้างหน้าหน้าหลังเลยทุกคนผมต้องไปไหนก่อน step แรก หาเหลี่ยมก่อนเอ้ยจุกโอ้ยย่าเยอะ สวยแตกหนึ่งเย่สามตัวชิบหายสกาอัดแม่ง ประเด็นน่ะพี่ไม่มีเอวอแค่นั้นแหละเลือดน้อยก็สร้างแม่งเถอะแต่กูไม่มีเอวอ เลือดแม่งแบบโคตรน้อยอ่ะแต่พี่ก็สามารถวัดได้วัดได้ตรงไหนเหี้ยกูโดนแม่งเปิดไปเลย ตอนนี้ผมจะเล่นปืนระยะประชิดนะครับทุกคนเฮ้ยชิบหาย carry โอ้ยกูยิงมั่วละเฮ้ย โอ้ตายหนึ่งสวยอย่างน้อยก็ตายหนึ่งใจเย็น หนึ่งหนึ่งละหนึ่งหนึ่งละอ่ะโผล่มาเฮ้ย มึงโผล่มาจากไหนพ่อหนุ่มมึงโผล่โอ้ยไม่โดน โอ้ยจัดกูตกกระจายหมดเอาเอา เอา ชิบหายกูยิงลกไปหมดโอ้ reload ผมน่าจะได้นะสามสี่ตัวเมื่อตะเกียโอ้ยแม่งโคตรพลาดพลาดโคตรง่ายว่ะทุกคนมันลนไปหน่อยอ่ะครับแม่งเยอะจัดกูจะยิงตัวไหนก่อนเลยผมไม่รู้เลยเอ้า อย่างนี้ก็หัวแตกเลยครับ เออ เอ็ม พี สี่สิบ กูเป็นที่อะไรงัดหัวไม่ขึ้นเลยเอ้า นี้เกมนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ยี่สิบคิวเหี้ยเสียดายว่ะทุกคนแม่งพลาดไปเยอะมากนะครับสิบเจ็ดคิวอย่างน้อยก็สิบเจ็ดคิวนะครับผม damage สี่พันเก้าเออ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับเอาเป็นว่าอ๋อคลิปนี้ผมแม่งพลาดเยอะจริงๆทุกคนคือแบบมันง่ายเกินไปไงคือผมประมาทเกินถ้าผมไม่พลาดถ้าผมเล่นดีๆนะคือแบบ ยี่สิบคิวได้อยู่ น่าจะพลาดสี่ห้าห้าหกตัวเนี่ยแหละแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเอาไว้คลิปหน้าละกันนะครับอาจจะมีอยู่นะครับคลิปหน้านี่สิบห้าคิวแน่นอนหรือว่าก็ยี่สิบคิวแน่นอนนะครับทุกคนฝากด้วยนะจ๊ะ <laughs> จัดเหี้ย โอเคนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อฝากติดตามไอเดียเด้อ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, fuck.